สวัสดีครับผมสวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านครับผมเนาะ เช้าวันที่ 5 กรกฎาคมเด้อพี่น้องเด้อวันนี้เช้าวันที่ 5 ครับผม เนาะ เป็นยังไงบ้าง พี่น้อง คน ติดต่อเข้ามาหลายพี่น้อง มืดฟ้ามัวดินเลย เนาะ เป็นยังไงบ้างข่าวซองละแสน เด้อพี่น้องเด้อซองละแสนครับผม เนาะก็มือวันที่5แล้วพี่น้อง ก็ ยังบ่ทันมีความคืบหน้า แต่ว่าข่าวก็ลือมาหลายพี่น้องเนาะคนถาม แล้วก็ว่าจังสั่นแล้วก็ว่าจังสี่เพิ่นให้มาแล้วให้ตัวนั้นให้ตัวนี้ โทรมาถามแอดมิน ว่าขาดสายเอามื้อนี้แอดมินก็สิมีคำตอบให้เด้อพี่น้องเด้อ เนาะเป็นจังไดมาแต่ใดเฮาทางทีมงานก็ FC กับพิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทางแค่นั้นครับผมเนาะ ตัวเลข ที่ท่านให้มา ก็ให้คิดดีๆสักก่อนพี่น้องเนาะ ว่า จะน่าจะลงทุนไหม เด้อพี่น้องเด้อ เนาะ นี่คืองวดที่ผ่านมา ชุดนี้คือชุดของแท้ครับผมเนาะ ให้กับทีมงานทางช่องมา เป็นงวดที่4เด้อพี่น้องเด้อถ้าจำไม่ผิดเนาะเป็นงวดที่4แต่ว่าทีมงานเพิ่งได้ งวดที่4ครับ ตามที่เพิ่นเว้ามา ที่ว่าสั้น งวดแรกพี่น้องบ่แอดมินบ่ทันได้รู้เนาะเพิ่นบ่ทันโทรเขามาบอก งวดแรกเพิ่นว่าให้16เนาะตามที่เพิ่นเล่าสู่ฟังเนาะ เพิ่นว่าเลขซองละแสนนี่เป็นงวดแรกให้มา16ออก16ล่าง งวดที่2ให้42ครับ แล้วก็ออก42ล่างตรงๆนี่คือ คำที่เพิ่นเว้ามาเนาะแต่ว่า เป็นจังไดกะเพราะว่าทางช่องบ่ทันได้ทำข่าว งวดที่3ยังบ่ได้ทำข่าวพี่น้องเพิ่นได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นให้46นี่แหละ164 146อะไรนี่ประมาณนี้แหละ แต่ว่างวดที่3หลุด แต่ว่าเพิ่นไปถูกรางวัลที่2 25ใบ4-5 ล้านนี่แหละครับพี่น้อง เนาะแต่ว่าหลังจากงวด ที่เพิ่นถูกรางวัลที่2นี่ เนาะเป็นงวดที่3งวดที่4เพิ่นติดต่อเข้ามากับทีมงานครับ ที่ว่าพ่อดาบเซียนระยองนี่เพิ่นติดต่อเข้ามา งวดที่4ครับ เพิ่นโทรเข้ามาสายทางช่องนี่แหละแอดมินก็เลยรับพอดีเพิ่นเลยว่าเพิ่นมีข่าวดีบอก บ่ได้ติดต่อกันโดนแล้ว เนาะเป็นปีแล้วล่ะพี่น้องบ่ได้ทำงานร่วมกันทุกเที่ยเพิ่นโทรเข้ามาว่าเอาพ่อดาบเซียนระยองเด้อนำหาเบอร์ คิดฮอดคิดถึงอยากเอาตัวเลขแนวทางฝาก FC ก็เลยได้คุยกันพี่น้องเพิ่นก็เลยบอกว่าที่ไปที่มาเลขซองละแสนเนี่ยเขาเจ้าจะให้10งวด เนาะเพิ่นก็เลยว่าได้มาแล้ว3งวด เนาะเข้าตรงๆ2งวดก็คือ16กับ42งวด64บ่เข้าแต่ว่าเพิ่นไปถูกรางวัล รางวัลที่2แล้วพี่น้องเด้อก็ฮือห้ามาได้ปานงวดที่4เพิ่นก็เลยโทรเข้ามาทางซองละแสนเม็ดเดียว ก็คือ03เม็ดเดียวคือ03แต่ว่าก็ให้กลับไว้พร้อมก็คือ30นั่นแหละพี่น้อง เนาะให้มาตองวดที่ไปที่มา เนาะบาดนี้ สักพักหนึ่ง โดนเติบประมาณอาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็ติดต่อเข้ามาใหม่ โทรเข้ามาใหม่เอมมี่ก็เลยรับว่า ไปซื้อลอตเตอรี่มาแล้วพี่น้องไปซื้อลอตเตอรี่มาแล้วไปเหมาอยู่หม่องต้นขัวมันเลยอยู่คือจังหวัดเลยเพิ่นว่า ไปหอบมา4 ล้าน 5 ล้านใบ เนาะก็คือ03กับ30นี่แหละอย่างละครึ่งแต่ว่า หลักร้อยมาเพิ่นก็รูดมาเหมือนแล้วก็503เนาะ503เพิ่นรูดมาเพิ่นว่าให้50อาจจะมาบน03อาจจะมาล่าง เพิ่นเลยให้ไว้ว่า503ให้จัดเลย เนาะไปเหมามาแล้วลอตเตอรี่เนาะเพิ่นติดต่อเข้ามาครับ ก่อนหวยจะออกเพิ่นก็ติดต่อเข้ามาอีกครับผมรอบที่3สำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะติดต่อมาว่า เพิ่นฝันบ่ดีฝันว่ามีกุมารทองมาจังไดมากวนก็เลยเอาหมอถ้ำจ้างหมอถ้ำมา นั่งเบิง เพิ่นก็ว่าเพิ่นมาดีเพิ่นมาให้โชคก็เลยว่าให้ กุมารทอง หาตนหาองค์นี่หยิบลอตเตอรี่ให้เขาเจ้าเลยหยิบให้นี่ หยิบลอตเตอรี่ให้นี่6ตัวนี่พี่น้อง เป็นตัวที่เพิ่นซื้อลอตเตอรี่มานี่แหละเขาเจ้าหยิบตัวนี้ให้ เนาะ6ตัวนี้ ก็เลยว่าลงท้ายด้วย503มันก็ตัวเดิมตัวเก่าที่เพิ่นบอกไว้ได้พี่น้องเด้อที่ไปที่มาคือเป็นงวดที่4ครับ ก็เลยแตกบึ้มเลยก็เลยออก3ตัวตรงๆ503ทั้งนี้ทั้งนั้นคือ พ่อดาบเซียนระยองนี่แหละซองละแสนนี่เพิ่นติดต่อเข้ามา เนาะติดต่อทางช่องเข้ามาแต่ว่าหลังเลขออกไป503ออกบนตรงๆ ฮือห้าเลยพี่น้อง เพิ่นก็เลยว่า ก็เลยหลังจากนั้นก็ได้ติดต่อกันได้ทีนึง หลังจากเลขออกครับผมเพิ่นโทรเข้ามา ว่า จะทำพิธีจะได้มาแล้วซองละแสนแต่ว่าบ่ทันได้เปิด เด้อพี่น้องล่าสุดเนาะได้ยินข่าวว่าซั่นล่ะจะเอาหมอธรรมผู้เก่าน่ะ มานั่งเบิ่งว่าตัวใดตัวใดตัวใดแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็รอให้เพิ่นมาขาย ลอตเตอรี่ก่อนให้เขาเจ้า จำหน่ายลอตเตอรี่ก่อน ไปหาซื้อได้ก่อน เนาะแต่ว่าบาดนี้ คนถามหลายพี่น้องบางคนก็ว่าเพิ่นสิไปโคราชโอ้บางคนก็ว่าสิไปอุบลสิไปซื้อสวนลำไยไปซื้อนั่นซื้อนี่ไปทางเขาเจ้า โคเข้ามา FC ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิไปก็ว่าจะขายที่ขายทางหรือว่าบางคนอยากไปเหมาสวนทุเรียนอยากไปซื้อทุเรียนนำเพิ่นไปอุดหนุนนำเพิ่น ก็ แอดมินบ่รู้ครับเนาะแอดมินจะพูดให้ฟังเพราะว่า เพิ่นทั้งหมดทั้งมวลเพิ่นจะติดต่อเข้ามาเอง เด้อพี่น้องเด้อมีแต่ว่า เพิ่นให้มาแล้วทำพิธีแล้วหยิบได้แล้ว ได้สองคู่ ได้หนึ่งคู่ได้สองคู่ FC หูจักหมดสุอย่างแต่ว่าทางช่อง ยังไม่ ปักใจเชื่อได้อพี่น้องเด้อเพราะว่าทางนี้ทางนั้นเพิ่นบ่ทันได้ติดต่อมา ปกติเพิ่นจะติดต่อมาเนาะสำหรับพ่อดาบเซียนระยองแล้วก็หลายสายแล้วพี่น้อง บางคนก็ว่าทางไลน์ตั้งสั่นตั้งสี่ เนาะพี่น้องก็ให้ระวังให้ดีๆเนาะสำหรับตัวนี้เพราะว่า ทางนี้ทางนั้นแอดมินต้องรอการติดต่อกลับมาจากเซียนระยองเนาะเพราะว่าแอดมินเคยโทรไปหาแล้วพี่น้องหลายเทียอยู่แต่ว่าบ่มีเสียงตอบรับ เนาะก็เลยบ่ได้ยืนยันว่า แม่นตัวจริงบ่เพราะว่าบ่ได้คุยกันเลย ว่าเพิ่นฮอดขั้นใดแล้วไปฮอดขั้นใดมีแต่FC ว่าไปเบิ่งช่องนั้นช่องนี้ว่าได้มาแล้ว ทำพิธีแล้วกุมารทองหยิบแล้วอันนี้ แอดมินบ่ทันได้ ปักใจเชื่อ เพราะว่า ยังไม่ได้ยินจากปากของเซียนระยองเลยพี่น้องเนาะความคืบหน้าบ่ทันได้มีเลย เนาะทางช่องบ่รู้เด้อพี่น้องเด้อก็ได้แจ้งข่าวให้ฟังบางคนบอกว่าได้มาแล้ว2ตัว2ชุด แต่ว่าก็ฟังไว้แต่ว่า ต้องรอฟังจากปากเพราะว่าเพิ่นเคยบอกว่า ถ้าเป็นของแท้ต้องมีเสียงพ่อดาบเซียนระยองพร้อม ตัวเลขต้องออกจากปากเพิ่นเท่านั้นเนาะ บางคนก็ว่าเขากลุ่มไลน์นะทางช่องไม่มี กลุ่มไลน์ทางช่องไม่มีครับผมเนาะ ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทาง สำหรับทีมงานมหาเฮงไม่มีกลุ่มไลน์เด้อพี่น้องเด้อ บ่มีกลุ่มไลน์ใดๆทั้งสิ้น ตัวเลขต้องรอจากพ่อดาบเพิ่นติดต่อเข้ามานะ แจ้งเป็นทางการจั่งสิลงให้ได้เนาะพี่น้องเด้อ เพราะว่ากระแสมาแฮงหลาย เลขตัวเดียวเนาะ ตัวเดียวเม็ดเดียวใครๆก็อยากได้ แต่ว่าให้พิจารณาดูดีๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าทางช่องฝากไว้ให้เป็นแนวทางเนาะ เพราะว่าย่านบ่อยากให้พี่น้อง FC ผิดหวัง เฮาหวังหลายเลยก็บ่ดีพี่น้องเนาะ เพิ่นได้ ยามเพิ่นบอกเพิ่นได้ เฮาก็ฟังเบิ่ง แต่ว่ายามนี้เฮามาโหยหา อันนี้เป็นงวดที่ 5 เนาะ ถ้ามางวดนี้จะเป็นงวดที่ 5 เขาเจ้าสิให้ 10 งวด สำหรับซองละแสน งวดนี้ฮอดเคิ่งทางพอดีพี่น้อง เข้ามาแล้วสามงวด หลุดงวดหนึ่ง แต่ว่าพ่อดาบเซียนระยองเพิ่นบ่หลุดจักงวด เพิ่นได้รางวัลที่ 1 แต่โอ้ เพิ่นได้รางวัลที่ 2 เนาะ งวดที่ผ่านมาก็ได้รางวัลที่ 4 บ่ 70 กว่าใบ แล้วก็ได้สามตัวพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ เอา ทั้งนี้ทั้งนั้น ใครที่รอติดตาม เพราะว่าคนก็ว่าบ่รู้ว่าอันใดปลอมอันใดแท้เนาะ แต่ว่าเขาเจ้าก็ถ้าฟังจากทีมงานมหาเฮง เพราะว่าเขาเจ้าเคยเห็นในช่องมหาเฮงว่าซั่นพี่น้อง เอารอติดตามมหาเฮงครับผมเนาะ เพราะว่าตัวเลขที่แท้จริง เพราะว่ามันมีหลายข่าวปลอมข่าวหลอกข่าวลวงหลายพี่น้องตอนนี้ แอดมินฮู้จักพร้อมว่าเขาเจ้าปล่อยตัวใด เขาเจ้าโทรมาบอกแล้ว แต่ว่าบ่รู้ว่าของแท้ของจริงเนาะ รอฟังจากปากเซียนระยอง เพราะว่าถ้ามีหยังส่วนมากเพิ่นจะติดต่อเข้ามาเอง เพราะว่าแอดมินโทรไปหาเพิ่นก็บ่รับเนาะ บ่รับ แล้วก็บางคนก็เป็นเสียงผู้หญิงเนี่ย บ่รู้ว่าของแท้ของปลอมแล้วเด้นี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาตามนั้น ใครที่รอเลขซองละแสน ทางช่องจะยืนยันให้อีกครั้งหนึ่ง ต้องรอฟังคำตอบจากปากเพิ่นเองเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ โชคหมานครับผมเนาะ รอติดตาม อย่ากระพริบตาเด็ดขาด สำหรับพ่อดาบเซียนระยอง สวัสดีครับ